เคล็ดวิธีโบราณ วางเกลือรอบบ้าน และการอธิษฐานหน้าโบสถ์ช่วยเรียกทรัพย์ ขับไล่สิ่งอัปมงคล ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะขอนำเสนอเกี่ยวกับความเชื่อ ในเรื่องของการเรียกทรัพย์ และการขับไล่สิ่งอัปมงคล โดยการวางเกลือรอบบ้าน และการอธิษฐานหน้าโบสถ์เพื่อขอการเงินคล่องตัวค่ะ การวางเกลือรอบบ้านนั้น ในสมัยโบราณแต่ก่อนนั้น เกลือสามารถขับไล่สิ่งอัปมงคลสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ คนโบราณเรียกว่าโดนลมเพลมพัด เกลือสามารถล้างอาถรรพ์สามารถกำจัดภัยได้ตามความเชื่อ เชื่อว่าเป็นภัยที่มองไม่เห็น จะมีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเป็นไข้ แต่คำโบราณเชื่อกันว่า เกิดจากคุณไสย หรือบางสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นค่ะ การวางเกลือเพื่อเรียกทรัพย์นั้นกำลังได้รับความสนใจของเหล่าสายมูเตลูสำหรับเคล็ดลับการเสริมโชคลาภนี้ และการดักทรัพย์ด้วยเกลือ หนึ่งในวัตถุดิบที่ทุกบ้านจะมีติดครัวไว้ค่ะ โดยการนำเกลือมาใส่ในแก้ว หรือในถ้วยเล็กๆ แล้ววางไว้ตามมุมบ้าน เพราะเชื่อว่าเกลือจะช่วยเรียกทรัพย์ โดยเฉพาะในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่ทำธุรกิจการค้าขาย ก็จะใช้วิธีนี้เพื่อเรียกลูกค้าเข้าร้าน และเชื่อกันว่า เกลือจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปได้ค่ะ ความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ในด้านความเชื่อเกี่ยวกับเกลือนั้น มีมากมายหลากหลายค่ะ เช่น หากมีการไปงานศพก่อนเข้าบ้าน ก็จะทำการโรยเกลือบริเวณทางเข้าบ้านก่อน แล้วจึงค่อยก้าวเท้าเข้าบ้านค่ะ เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่ติดตามมา การเผาพริกเผาเกลือเพื่อสาปแช่ง โดยจะเลือกวันที่ฤกษ์แย่ที่สุดกับตัวผู้ถูกสาปแช่งและทำพิธีนี้ ซึ่งจะต้องรู้วันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟากของผู้ที่สาปแช่ง คนโบราณจึงมักไม่ค่อยบอกวันเกิดกันค่ะ แต่หากคำสาปแช่งส่งไปไม่ถึงผู้นั้น เนื่องจากว่าเขามีความดี หรือบุญกุศลที่เขาสะสมไว้ เปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันภัย คำสาปแช่งก็จะย้อนกลับไปหาตัวผู้สาปแช่งค่ะ พุทธศาสนาจึงสอนให้รู้จักการให้อภัย ไม่คิดอาฆาต ในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยก็มีความเชื่อ หากว่าเราไปซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์มือสอง ก็จะนำเกลือผสมกับเศษสตังค์ แล้วนำไปหว่านรอบบ้านหรือรถ เพื่อเป็นการล้างสิ่งไม่ดี ล้างอาถรรพ์ และปล่อยไว้1คืน ก่อนที่จะกวาดใส่ในห่อผ้าขาว และนำไปไว้ที่วัด หรือโคนต้นไม้ใหญ่ค่ะ ปู่ย่าตายายท่านบอกไว้ว่า การโรยเกลือรอบบ้านจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้าย ดึงดูดโชคลาภ ภูตผีไม่กล้ามาก้ำกลาย คนโบราณมีความเชื่อกันว่า หากได้อาบน้ำเกลือก็จะสามารถขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ โดยนำเกลือ1กำมือใหญ่ๆ ละลายน้ำร้อน เสร็จแล้วนำมาผสมน้ำธรรมดา ตอนนี้เราจะได้เกลือเข้มข้น เค็มๆในน้ำอุ่น จากนั้นอาบน้ำให้สะอาด เมื่ออาบเสร็จแล้วนำน้ำเกลือดังกล่าวมาอาบราดให้ทั่วตั้งแต่ศีรษะจะรดปลายเท้า จากนั้นให้ทิ้งไว้ 3-5 นาที แล้วจึงล้างออกให้สะอาด สุดท้ายถ้าจะอาบน้ำมนต์อีกรอบก่อนเช็ดตัวก็จะยิ่งดี ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตามความเชื่อเกี่ยวกับเกลือ ถือว่าเกลือเป็นสิ่งที่ดึงดูดทรัพย์โชคดีเข้าบ้านได้ค่ะ และยังปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายได้ดี คนจีนถือว่าเกลือนั้นแก้ฮวงจุ้ยไม่ดีได้ เช่น ถ้าฮวงจุ้ยห้องน้ำไม่ดี ก็จะวางชามเกลือไว้ในห้องน้ำ ในห้องครัวควรมีเกลือติดครัวอยู่เสมอค่ะ เกลือเหล่านี้จะช่วยดูดซับเชื้อโรคและความชื้น จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย อีกทั้งมีประโยชน์นานาประการอีกด้วย ต่อไปมารับฟังวิธีแก้กรรมหนี้สิน เงินทองไม่พอใช้ แบบง่ายๆด้วยตัวคุณเองค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุขได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการมา ก็เกิดจากผลบุญที่เราทำมานั้นได้ส่งผลค่ะ แต่เวลาที่พบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมิด รวมถึงการเป็นหนี้โดยที่ไม่จำเป็น และเป็นปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็จะติดขัดไปหมด จะได้เงินมาก็ตามค่ะ ก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขัดขวาง เพราะอาจจะเป็นกรรมที่เราอาจเคยโกหก หรือว่าเราเคยไปเอารัดเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรมค่ะ ที่หาเงินมาได้ก็มีแต่เรื่องที่ต้องจ่ายไป ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีอุปสรรคเสมอ เราขอแนะนำวิธีแก้กรรมปัญหาหนี้สินง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ให้เราไปอธิษฐานจิตที่หน้าโบสถ์ ตั้งจิตอธิษฐาน ทำบุญ ระลึกถึงดวงจิต ดวงเดิมที่เคยเป็นหนี้เป็นสินในอดีตชาติ ให้หลุดพ้น เพราะเราเกิดมาใหม่แล้ว หากใครเป็นหนี้หลักล้าน ให้แลกเหรียญ1 บาท หรือ 5 บาท หรือ 10 บาท แล้วมานั่งอธิษฐานหน้าโบสถ์ค่ะ ย้ำนะคะว่าวิธีนี้ให้ทำบ่อยๆ ให้ทำที่โบสถ์ที่มีพระประธาน แล้วให้ท่านขอบารมีพระก่อน โดยว่าดังนี้ค่ะ หากลูกมีกรรม เคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ และระลึกไม่ได้ก็ดี หรือจากการประกอบอาชีพ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้เอ่ยชื่อพระประธานที่อยู่ในโบสถ์ค่ะ และขอให้เอ่ยชื่อหลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณีจงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนำเหรียญนั้นหรือปัจจัยใส่ที่ตู้หรือบาตรพระจนหมดค่ะ เหรียญคือสื่อแทนเราเพื่อขออโหสิกรรม อธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ จะต้องเข้าไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ค่ะ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ ให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือคนอื่นได้ และมีโอกาสได้สร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้จนเข้าสู่พระนิพพาน หลังจากนั้นให้สวดบทสวดอธิษฐานขออโหสิกรรมต่อหน้าพระประธานค่ะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจกัมมัง อสันจิจกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจัญไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จเทอญ ท่านผู้ฟังคะ พระไพศาลวิสาโล ท่านได้ให้โอวาทเกี่ยวกับเรื่องของกรรมเก่ากรรมใหม่ไว้ดังนี้ค่ะ กรรมเก่าคือการกระทำในอดีต ซึ่งอาจหมายถึงชาตินี้ก็ได้ เมื่อทำไปแล้วแก้ไขไม่ได้ ส่วนกรรมใหม่นั้นคือกรรมที่ทำในปัจจุบัน ซึ่งอยู่ในวิสัยที่เราเลือกได้ว่าจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่ว กรรมเก่านั้นสามารถส่งผลเป็นวิบากที่อาจมีอิทธิพลต่อกรรมใหม่ได้ เช่น กินเหล้าจนสุขภาพเสื่อมโทรม หรือขับรถประมาทจนร่างกายพิการ จึงทำให้ทำการงานหรือปฏิบัติธรรมอันเป็นกรรมใหม่ไม่ได้สะดวก แต่ถ้ามีความเพียรซึ่งเป็นกรรมใหม่เช่นกัน ความเจ็บป่วยหรือความพิการก็ไม่ใช่อุปสรรคที่สำคัญ ด้วยเหตุนี้กรรมใหม่จึงสำคัญกว่ากรรมเก่า เราจึงไม่ควรกังวลกับกรรมเก่า แต่ควรใช้เวลาที่มีอยู่ในขณะนี้สร้างกรรมใหม่ที่เป็นกุศลให้มากที่สุด และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ของห้าอย่างนี้ให้มีวางติดครัว จะเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้าบ้านไม่ขาดสาย มาติดตามรับฟังค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ฮวงจุ้ยครัว นอกจากการจัดตำแหน่งของห้องครัว ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ให้ถูกหลักฮวงจุ้ย และเป็นสิ่งสำคัญแล้ว วันนี้เรามีเคล็ดลับ เสริมฮวงจุ้ยห้องครัวมาให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ จะมีกินมีใช้ไม่มีอดอยากหากได้ทำตาม 5 อย่างนี้ให้วางในครัวของบ้านท่าน จะร่ำรวยเงินทองไม่ขาดแน่ 1. ซองแดง ให้นำซองแดงจำนวน 3-5 ซอง ใส่เหรียญ10 บาทจำนวน 8 เหรียญ แล้วสอดไว้ตามตู้ในห้องครัว หรือเก็บซ่อนวางไว้จนลืมได้เลยค่ะ ซองแดงเปรียบเสมือนอั่งเปา จะส่งผลให้การงานดี การเงินไหลเวียน เสริมความเป็นสิริมงคล ให้มีกินมีใช้ มีทรัพย์สินไม่อดอยาก 2. ไข่ไก่ ให้มีไข่ไก่ 8 ฟอง หรือมากกว่า 8 ฟองก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้น้อยกว่านี้ ให้มีติดอยู่ในห้องครัวเสมอค่ะ โดยไข่ไก่นั้นจะเปรียบได้กับความอุดมสมบูรณ์ เปรียบได้กับทรัพย์สิน เปรียบได้กับทองคำ อุดมไปด้วยทรัพย์ ขจัดความอดอยากอดโซค่ะ 3. ข้าวสาร ให้มีข้าวสารติดครัวไว้ อย่าให้ขาดเด็ดขาด เพราะข้าวสารเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นบ้านทุกหลังจะขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยค่ะ ซึ่งข้าวสารนี้ควรจะมีเต็มถัง เพื่อว่าจะได้มีข้าวกินตลอด และตามความเชื่อแล้ว ยังเป็นตัวที่จะทำให้เจ้าของบ้านมีเงินทองใช้จ่ายตลอดไม่ขาดมือแน่ พรั่งพร้อมไปด้วยข้าวปลาอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ไม่เคยขัดสนอะไร 4. เตาไฟ แทบทุกบ้านจะมีเตาไฟอยู่แล้วค่ะ จะเป็นเตาแก๊สหรือเตาอะไรก็ตาม และควรวางให้เตาอยู่ในตำแหน่งติดกับกำแพงทึบ อย่าวางโล่ง เพราะจะทำให้ขาดพลัง ไร้โชคลาภวาสนา หากเอาไปติดผนังไว้ โชคลาภก็จะมาหาไม่ขาดสาย การเงินจะดี การงานจะราบรื่นขึ้นค่ะ และ 5. จานชามทรงกลมสีขาว หากสังเกตดีๆ เราจะเห็นว่าตามร้านอาหารใหญ่ๆ จะนิยมใช้จานทรงกลมสีขาว ตามความเชื่อแล้ว จานทรงกลมสีขาวนี้เป็นตัวแทนของรากหญ้าที่มีความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งถ้ามีไว้ในบ้านนั้น จะช่วยทำให้เจ้าของบ้านร่ำรวย มั่งคั่ง เงินดี งานมั่นคงค่ะ NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ